แจกโค้ด skin ice wall สวยๆ มาแล้ว สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้เกม Free Fire นะครับ วันนี้พี่บอมมีโค้ดมาแจกนะครับ ซึ่งเป็นโค้ด ice wall นะครับ งงไหมทุกคนนะครับ ก็ อย่าเพิ่งงงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นโค้ด ice wall จริงๆนะครับผมนะ มาเข้ามาดูเลยนะครับ ตรงแต่งตัวตรงกล่องของผมนี่แหละนะครับ นี่นะฮะทุกคน นี่เลยนะฮะเป็นโค้ด ice wall ตัวนี้เลยนะครับ จาก D-Track นะครับผมก็ มี ice wall ให้เราอยู่ประมาณ5 ice wall นะครับ1 ice wall ตัวนี้นะครับเป็น เท่นะครับผมแล้วก็ ice wall สีดำนะครับ ผมไม่มีเหรอครับสีดำโอเคถาวรแล้วก็สีแดงตัวนี้นะครับ สวยนะครับ แล้วก็ตัวนี้สีฟ้านะครับ แล้วก็เป็นลาวานะครับเนาะแล้วก็ของเกลือนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็ จะแจก 2 โค้ดเพราะว่าพี่บอมมี 3 โค้ดนะครับ พี่บอมใส่แล้ว 1 โค้ดเดี๋ยวอีก 2 โค้ดนะครับ ก็ แจกยังไงนะครับ ฟังตามกติกานี้เลยนะครับ กดแชร์คลิปนี้ กดไลค์คลิปนี้นะครับ ก็พี่บอมขอ 200 ไลค์พอนะครับ แจกเลยนะฮะครบ 200 ไลค์ปุ๊บแจกเลยนะครับ ก็สุ่มแจกจากคอมเมนต์นะฮะให้ทุกคนคอมเมนต์ชื่อ Facebook ของตัวเองนะครับ ที่แชร์คลิปนี้นะครับ ถ้าใครไม่แชร์คลิปนี้ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า โค้ด ice wall เนี่ย ใครอยากได้ ice wall สวยๆไปใช้ก็ มันบอกเลยว่ามันแพง ใครที่ใช้ dtac ก็รู้อยู่แล้วนะครับเฮ้ยทำไมพี่บอมถึงเอามาแจกล่ะ ก็พี่บอมสมัครเน็ตเล่นFree Fire อยู่แล้วนะครับ ก็ทุกอาทิตย์ทุกเดือนนะครับ มันก็เลยมี อันนี้เข้ามานะครับ มีโค้ดให้มานะครับ พี่บอมก็ใส่ไปละ1โค้ดเฮ้ยมันได้จริงนะครับ ผมก็เลยเอามาแจกให้ทุกคนนะครับ ทุกคนเขาโอเคไหม เหลือ2โค้ดนะครับ ผมจะแจกแค่2คนนะครับ ก็ สามารถ ทำตามกติกาได้นะครับ ใครไม่ทำตามกติกาผมก็จะตัดทิ้งนะฮะ เดี๋ยวผมจะสุ่มให้นะครับก็
สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนก็จะบอกเกี่ยวกับเว็บเกมโซนไทยเว็บนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ว่ามีอะไรบ้าง 1นะคะ ก็จะมี ID เกม
ตรงนี้เลยค่ะ
มีบัตรเติมเกม
ตรงนี้
มีสินค้าไอที
ตรงนี้ค่ะ
มีระบบชำระเงินง่ายๆ ระบบอัตโนมัติ 3 ช่องทาง
ตรงนี้ ตรงนี้
และที่สำคัญยังมีระบบสุ่มรางวัลบัตรเติมเกมมูลค่าสูงสุด 1,000 บาทด้วยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะบ๊ายบาย
ผมจะเป็นคนทักไปหาใน Facebook เอง เอาโค้ดให้กับมือผมเองนะครับ ก็จะไม่ขอ UID จะไม่ขอ ชื่อ ล็อกอินของเกมนะจะทักไปว่าน้องคือผู้โชคดีได้รับ ice wall ฟรีอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้นแล้วผมก็จะส่งโค้ดให้นะครับผมไม่มีทางติดต่อไปขอรหัสของน้องแน่นอนนะครับอ่ะก็1คอมเมนต์แค่ชื่อ Facebook ก็พอนะฮะแล้วก็ลักษณะโปรไฟล์ของตัวเองนะฮะที่ตัวเองแชร์นะครับคลิปนี้เนาะพร้อมกับกดไลค์แล้วก็พร้อมกับกดติดตามนะครับผมนะฮะเหตุผลไม่เอานะครับไม่เอาไม่เป็นไรนะครับกดแชร์ให้หน่อยแต่เหตุผลอย่างอื่นก็อยากใส่มาก็ใส่ได้เลยนะครับ ice wall สวยๆแบบนี้นะครับ ไม่ต้องได้เอาเพชรไปสุ่มนะครับ ผมว่านะ โอกาสออกเนี่ยมีนะผมว่าไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ โอกาสออกเนี่ยผมว่ามีเลยนะครับ สวยจริงๆนะ ice wall นะครับ นี่คือแบบว่าถือได้ให้เห็นนะครับ นะสีดำโคตรสวยนะฮะ อย่างจ้าบเลยนะฮะรอบนี้นะครับดูได้เลยว่าถืออะไรนะครับโอกาส drop มันไม่มีเปอร์เซ็นต์ให้ดูแต่บอกเลยว่าผมว่า ดีแน่นอนนะครับสำหรับกล่องตัวนี้นะครับ นะครับผมเนาะก็นี่แหละนะครับ ที่ผมมาแจ้งผมเกริ่นไว้ละหลายคลิปแต่ผมไม่ได้ทำมานานมากไอ้คลิปแจกโค้ดเนี่ยก็คือกิจกรรมมันเยอะผมก็เลยทำกิจกรรมให้ทุกคนดูก่อนเนาะแล้วก็สำหรับเพลงประกอบคลิปนะครับใครที่แบบว่าอยากได้เพลงนะฮะทุกคลิปเลยตามทุกคลิปเลยผมก็ทำให้แล้วนะครับผมไม่ได้สนใจเรื่องยอดวิวนะสำหรับ คลิปเพลงที่ผมเอามาประกอบ YouTube เนาะไม่ติดลิขสิทธิ์นะก็ไปเอาได้นะครับคลิปลงไปให้เมื่อเช้าแล้วนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากฟังเพลงอยากได้เพลงฟรีๆไม่รู้ชื่อเพลงจากที่พี่บอมเอามาประกอบหรือว่าเพลงอื่นๆอีกนะฮะที่พี่บอมยังไม่ได้ใส่อย่างเงี้ยก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็น EP 2 EP 3 ให้นะครับอ่ะโอเคไหม เห็นน้องๆบอกว่าเฮ้ยพี่บอม ทำแบบว่าเสียงเอฟเฟกต์ให้หน่อยอย่างเงี้ยเสียงเอฟเฟกต์แล้วก็มีถามว่าทำไมถึงมาทำ YouTube นี้หรอเดี๋ยวพี่บอมจะตอบคำถามให้นะครับก็ถ้าครบ 100,000 นะครับก็จะทำ Q&A ให้เนาะก็เดี๋ยวมารู้จักพี่บอมได้เต็มตัวแน่นอนนะครับ นะฮะแล้วก็วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะก็ คนดูก็กลับมาแล้วนะครับก็เริ่มเพิ่มขึ้นนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเพราะว่าพี่บอมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ2เดือนใช่ไหมอ่ะก็ไปรับราชการมานะต้องขออภัยด้วยนะครับก็กลับมาทำคลิปให้ทุกคนดูเหมือนเดิมแล้วนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้หน่อยละกันนะครับผมบ่าวบอกว่าพี่บอมมาแล้วนะฮะยังไงก็ ฝากช่องหนึ่งใน อ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับก็จำชื่อ Tbom CH ไว้นะฮะเป็นช่องเกี่ยวกับ Free Fire นะครับผมก็รับรองว่าจะทำคอนเทนต์แล้วก็อะไรดีๆให้ทุกคนแน่นอนนะครับเรื่องโค้ด มีส่วนหนึ่งแล้วก็ตอนนี้คือกิจกรรมใหม่กันเยอะพี่ก็เลยลงกิจกรรมใหม่ให้ทุกคนได้ดูนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่สนใจแล้วก็เข้ามาดูแล้วก็เข้ามารับชมเนาะโอเคนะครับแล้วก็นะครับวันนี้นะครับก็กิจกรรมตรงนี้นะครับ Thai Ambassador นะฮะ Ambassador นะครับประมาณนั้นแหละนะครับก็ใครยังไม่ครบนะฮะก็ สามารถมาบอกได้นะครับนี่ พี่บอมก็ยังไม่ครบเหมือนกันขาดอันกลางเนี่ยหายากมากนะครับก็ซึ่งอันกลางเนี่ยก็ใครมีนะครับก็ ส่งมาให้พี่บอมหน่อยได้ไหมครับ <laughs> ขอนะครับพี่บอมขอนะส่งมาทาง Facebook ก็ได้นะครับในแฟนเพจใต้ลิงก์นี้นะครับผมก็สามารถพิมพ์บอกพี่บอมได้นะครับว่าเฮ้ยพี่บอมส่งมาให้พี่บอมเลยถ้าแปะเดี๋ยวพี่บอมไม่ทันนะครับก็ ใครไม่ได้อันไหนนะครับพี่บอมก็สามารถส่งให้ทุกคนได้นะพี่บอมก็เนี่ยครับตามเนี้ยพี่บอมไม่ได้ส่งให้ใครเลยไอ้ส่งไปละอันหนึ่งนะฮะแชร์รหัสไปละอันหนึ่งนะอันนี้นะครับเหลือ1 2แล้วก็4นะใครไม่มีก็ เดี๋ยวจะเอามาแลกกันก็ได้อย่างนี้เอาอย่างนี้ก็ได้นะครับก็เดี๋ยวพี่บอมก็เอาให้นะครับนั่นแหละใครไม่มีอันไหนขาดอันไหนทุกคนก็บอกแล้วกันนะครับใต้คลิปนี้เลยก็ได้นะครับเป็นกระบอกเสียงอีกกระบอกหนึ่งนะฮะให้ทุกคน มาโพสต์มากล่าวกันนะครับแล้วก็วันนี้กล่องเนาะ กล่องไอ้บูย่านะครับ ก็สามารถเล่นได้อยู่นะครับเล่นได้จนถึงวันนู่นนะครับตอนนี้ก็มี15กล่องแล้วนะฮะตอนนี้คือพี่บอมเล่นทุกรหัสเลยพี่บอมมี5รหัส ตอนนี้ก็15คูณ5เข้า15คูณ5เข้าไปก็ ปาไปแล้วนะครับ เท่าไหร่ละเกือบ100กล่องแล้วนะครับตอนนี้พี่บอมเปิดสะสมไปละนะครับ ก็ยังไม่ได้เลยบอกแค่นี้แต่เดี๋ยวทุกคนรอลุ้นนะครับว่าเราจะได้ท่าบูย่าไหมนะครับพี่บอมจะรอให้มันครบ100น่าจะพรุ่งนี้แหละก็จะทำคลิปเปิดกล่อง Booyah Day นี้ให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่ามันจะได้ไหมนะครับก็รอลุ้นเลยนะครับสำหรับท่า Booyah นะครับ เท่เลยแล้วสำหรับท่าปักธงนะครับ <laughs> พี่บอมก็มีคลิปเหมือนกันนะฮะพี่บอมขอ spoil คลิปตัวเองนิดนึงนะฮะบอกเลยว่าเป็นคลิปที่ทุกคนน่าจะอยากดูนะครับว่าเฮ้ย ท่าปักธงเนี่ยมันหมดกันเป็นแสนเลยเหรอครับประมาณนั้น นะครับมันหมดเป็นแสนจริงๆทุกคน <laughs> นะครับ ท่านี้เลย ทุกคนไม่เชื่อทุกคนก็ลองดูได้นะครับแต่ทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะครับว่าเฮ้ยมันหมด200,000จริงๆ เนี่ยทุกคนเมื่อวานนะครับนี่ top หนึ่งอ่ะ 244,371 เพชร ตีเป็นเงินก็ประมาณ 4-5 หมื่นนะครับ ก็ตามนี้แหละทุกคนผมก็ไม่อยากพูดมากนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ล่าสุดเลยนะครับก็ตีไปละ 120,000นะฮะแต่น้อยกว่าเมื่อวานนะครับบอกเลยว่าน้อยกว่าเมื่อวานเพราะเมื่อวานเขาแข่งกันละ20 คนน่ะมันก็จะน้อยลงทุกวันทุกวันนะครับวันสุดท้ายอาจจะเหลือสัก 500-600 เพชรก็ได้ไม่แน่นะครับก็รอดูก่อนนะครับไม่แน่เหมือนกันนะครับก็นี่ ที่20ก็ 24,121 เนาะก็ถือว่าเยอะนะ 20,000 เนี่ยนะถือว่าเยอะถามว่าพี่บอมจะเอาไหมพี่บอมอยากได้จริงๆพี่บอมก็อยากได้มากพี่บอมมีงบแค่ บอกตรงว่าตอนนี้คือเรามีงบแค่หลักพันเพชรนะครับก็พี่บอมเติมเพิ่มได้แค่ถึงหมื่นแค่นั้นเองนะฮะพี่บอมก็ไม่ได้แบบมีตังอะไรขนาดนั้นเนาะก็ 40-50 หมื่นนี่เอาเงินไปซื้อมอไซค์ขี่ดีกว่าพี่ว่านะครับ <laughs> นะแล้วก็วันนี้ยังมีกิจกรรมตรงนี้อีกนะครับไม่พูดไม่ได้เนาะตรงนี้นะครับก็ให้เรามาสุ่มนะครับก็ใครขอมานะเจมก็จัดให้แล้วนะสำหรับหัวขาวตรงนี้นะครับหัวขาวแล้วก็มีฟางมีหมวกทองเนี่ย นะครับ หมวกข้างหลังนี่แหละนะครับก็หลายคนขอกันเข้ามานะครับก็เจมก็มาจัดให้แล้วนะครับก็อย่าลืมมาซื้อให้เจมด้วยนะครับ นะตรงนี้นะครับพี่บอมก็มีพิมพ์เขียวเหลือด้วยนะแต่ลูกแก้วพี่ไม่มีนะครับ ก็ตามนี้นะครับอันไหนที่มาก็อย่าลืมจัดกันนะครับผมว่ามันจะมาอีกรอบไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็อย่าลืมมาจัดกันนะครับผมนะก็รับกันไปนะครับคาตานะก็ยังเหลือนะครับผมยังไม่หมดนะครับคาตานะนี่ยังไม่หมดนะตรงนี้นะครับ ยังไม่หมดนะก็อย่าลืมมาเล่นนะครับผม นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้บอมพูดมากแล้วนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้มีอะไรขาดตกบกพร่องนะฮะก็สามารถมารับชมหรือว่าดูได้นะครับมาบอกได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วผมสวัสดีครับและโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวครับผมบ๊ายบายครับ